สวัสดีวันจันทร์ครับ
ณเดชน์ญาญ่าคาดแผนวิวาห์ปี หกแปด เตรียมจัดงานถึง สาม ครั้ง นนกุลล้อคิวเตรียมควงแอปทักษอรเจอเพื่อนตนเอง เอ็ม วี ของ Baby Monster ยอดวิวทะลุ หกสิบ ล้าน ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะต้อนรับเข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยเลย
ฮะ
แจกความสดใสนะคะ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
วันนี้อยู่กันใกล้ด้วยไม่ใช่อะไรมุมกล้องนี่ขยับเข้ามาไม่ใช่อะไรฝั่งนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรายการแบบเกิดขึ้นใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ลงทุนทำฉากไว้หน่อยอันนี้เขาให้พูดยัง
คุณอู๋เลย คุณอู๋เลยไม่ชินที่แบบกล้องมาอยู่ใกล้เราใช่ไหม
ไม่ชิน นี่หันมาอีกนิดนึงจะชนเคนแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ่ะดูข่าวของณเดชน์ญาญ่ากันดีกว่านะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้เตรียมจะมีข่าวดี
อืม
ปีหน้าก็คือหกเจ็ดใช่ไหม
ปลายปีหกสิบเจ็ดตอนแรก
อ่ะแต่ว่าล่าสุดนี่มีการขยับออกไปแล้วนะฮะเขาบอกว่าน่าจะเป็นหกแปดแล้วนะพี่ๆนักข่าวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ตัดชุดก็มีเวลาอีกนิดนึงในการแบบลดหุ่นด้วย
อืม ค่ะ
นะครับก็คือน่าจะเลื่อนแน่นอนนะเพราะว่ารอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการสรุปอะไรต่างๆธีมการจัดงานอันนี้ผมว่าเขาน่าจะมีในใจแล้วแหละแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องบางอย่าง organize หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ทำไมยายาสวยขนาดนี้ขอแวะชมหน่อย
อ้าวนี่ นี่หนูไม่ได้ฟังที่พี่พูดเลยใช่ไหมลูกนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือจัดสามครั้งแน่นอนเหมือนกับเพื่อนซีเพื่อนรักหมากคิมนะฮะของณเดชน์ญาญ่าเนี่ยเขาว่าจะไปจัดขอนแก่นหนึ่งที่
ค่ะ อืม
มีนอร์เวย์ก็คือบ้านเกิดของญาญ่าเนาะแล้วก็กรุงเทพด้วยนะครับส่วนเรื่องชุดเจ้าสาวเขาบอกว่า คร่าวๆอาจจะมีสิบชุดด้วยกันอันนี้ญาญ่าเปรยๆออกมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา เขาแซวหรือเปล่า
อ่ะเขาบอกนี่จะเปลี่ยนกันให้หนังถลอกไปเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าเห็นใจนะในวันงานวิวางานสำคัญแบบเนี้ยผู้หญิง
สิบเลยเหรอ เออ เหนื่อยนะ
เวลาเขาเปลี่ยนชุดทีเขาใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน อัดอั้นไงแบบบางทีเราไปเป็นพิธีกรงานแต่งแล้วแบบเฮ้ยเจ้าสาวเมื่อไหร่จะออกอ๋อเปลี่ยนชุด after อยู่
ค่ะ ยังไม่มา อืม
นะครับส่วนที่ก่อนหน้านี้เพื่อนซีหมากปรินฝากนักข่าวมาถามพี่ณเดชน์บอกว่า จะใส่ซองงานคู่ของหมากคิมเท่าไหร่ณเดชน์ก็ตอบคำถามมาตอนนั้นใช่ไหมบอกว่ายี่สิบบาทครับอ๋อหลังๆผมบอกแล้วผมไม่ได้พกเศษผมให้ร้อยหนึ่งก็ได้
อืม เออ
อ่ะฟังเสียงณเดชน์ญาญ่าหน่อยว่าที่บ่าวสาวยังไง
คือผมอะรู้สึกว่าคือไปกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ใส่ ไปแล้วไงฮะผมก็แบบว่าอยากได้ซีนหน่อยผมก็เลยว่าใส่ไปสัก ร้อยหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ใส่ยี่สิบบาท แอบน่าเกลียดไปนิดนึงก็เลยใส่สักร้อยหนึ่งแล้วแบบฝันในใจว่าขอให้มันมาด่ากูขอให้มันมาด่ากูเถอะขอให้มันมาด่ากูเถอะเรียบร้อยครับ ใส่ซองให้กูร้อยเดียวเหรอ ใช่ผมตั้งใจนี่แหละแต่พี่จะได้มาทักผมทีหลังอะไรเงี้ยคือพี่หมากเขาก็แซวเฉยๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมอะไรเงี้ยพี่หมากจะใส่ยี่สิบบาทก็ได้ผมไม่ติดก็ ก็ได้ได้ได้เลิกใหม่ได้ช่วงเวลาใหม่อีกแล้วฮะก็ก็นู่นแหละครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยได้อะไรที่มันเหมาะเจาะ จังหวะดีๆเขาเดี๋ยวจะแจ้งทางพี่ๆทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะสะดวกด้วยครับเลิกสะดวกด้วยเลิกเลิกบรรยากาศเลิกอุณหภูมิเลิกฤดู
เลิกสะดวกค่ะ อากาศค่ะส่วนมากคืออากาศเลยค่ะ
มันมันเกี่ยวไปหมดอะครับใช่ครับคือคือเรายังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกันจริงๆว่า
คอยใช่ใช่จริงๆเรายังไม่ได้นั่งคุยกันจริงๆอย่างเดียวที่ย่าได้แล้วสำหรับงานแต่งคือเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวชุดเพื่อนเจ้าสาวและชุดเพื่อนเจ้าสาวค่ะ
ว่าเอาแบบไหนดีกันแน่อะไรเงี้ย
อืมก็เดี๋ยวรอสรุปวันกันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ยังไงคุณหนูเหมือนมีอะไรอยากจะพูด
ไม่มี หน้าพี่ดูมีอะไรอยากจะพูด
นะพูด
มีแต่ความยินดีที่แบบมันทะลักเอ่อล้นมาคือติดตามมานานไงตั้งแต่เขาแบบอ่าเขาเรียกอะไรเล่นละครด้วยกัน
เออ สี่หัวใจ
แห่งขุนเขา
ใช่ตอนนั้น
ใช่แล้วก็เหมือนแบบพัฒนามาเรื่อยๆแต่คู่นี้เขาก็เปิดมานานแล้วเนาะ
เปิดมานานเปิดตัวมานานคบกันนานมาก
ใช่ไหมจนวันที่มีข่าวดีอะยังไงก็ยินดีล่วงหน้าด้วย
ใช่ค่ะมาต่อที่อีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็คือผลัดกันออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ฮอตมากๆสำหรับคุณนนกุลแล้วก็คุณแอฟทักษอรนั่นเองนะคะแต่เห็นว่าช่วงหลังปลายปีแบบนี้ทั้งคู่งานเยอะมากไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเราก็เลยต้องถามสักหน่อยเอาแล้วอย่างนี้จะทำยังไงบ้างนนกุลบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยนะคะเพราะว่าเขาก็จะหาเวลาถ้าสมมติมีวันว่างปุ๊บก็จะชวนกันกินข้าวไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปไม่ได้เร่ง
ครับ ฮะ อืมเนาะ ฮะ
<laughs> ขออภัยคุณผู้ชมไม่ได้เร่งรีบสถานะให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแต่ถ้าวันไหนว่างก็คือจะนัดเจอกันเลยอย่างวันก่อนค่ะก็ไปกินข้าววันเกิดของเพื่อนพี่แอฟ
อ่า ครับ
เออก็คือพาไปเจอเพื่อนแล้วนะ
อ่า ครับ
พร้อมบอกว่าที่ผ่านมาก็ได้เจอแก๊งเพื่อนพี่แอฟเกือบหมดแล้วไม่หวั่นว่าจะต้องเจอเพื่อนที่เหลืออย่างคุณอ้ำพัชราภายังไม่ได้เจอแล้วก็มาดามแป้งนะคะส่วนกลุ่มเพื่อนตนพี่แอฟยังไม่มีโอกาสได้เจออืมแต่เห็นว่าปลายปีนี้ก็จะล็อกคิวควงกันไปกินข้าวกับเพื่อนๆค่ะ
อืม
ถ้ามีโอกาสได้เจอก็เจอครับแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่นักเพราะว่าต่างคนต่างงานยุ่งมากๆครับผมมีเวลาหรือว่ารูปรูปที่เขาน่ารักน่ารักแล้วก็จะไปแซวใน ไอ จี พูดไปคราวที่แล้วนะครับคือมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะผมก็ไม่อยากไปเร่งอะไรณช่วงเฟสนี้แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าตกลงเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเร็วเลยก็ก็ยินดีแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นคำพูดที่ตอนผมพูดไปผมก็ ไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ว่าพอมันเป็นมีมขึ้นมาก็ก็ก็ดีใจทุกๆคนเอ็นดูพี่เขาเยอะมากนะครับเพราะพี่ตัวตัวพี่เขาก็อยู่ในวงการนี้มานานมากๆครับผมแล้วเหมือนกับเวลาที่เราไปเจอเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ที่พี่เขาเคารพอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกสนิทใจทุกครั้งนะครับเพราะว่าคนที่รู้จักพี่เขาเนี่ยน่ารักหมดเลยแต่เร็วๆนี้แน่นอนครับปลายปลายปลายปีนี้แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้งเรียบร้อย
เมื่อกี้ยังคุยกับคุณอู๋เลยเนาะกับประโยคที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าผมมารอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนาน
ครับ อ๋อ พี่ก็นึกว่าประโยคก่อนหน้านั้นอีกอช่วงนี้พอมีสัก สองพันไหมน้อง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยคที่คนก็แบบจดจำแล้วก็เอาไปเล่นมีไวรัลใน TikTok ยัง
มีคนเอาไปเล่น ก็อย่างที่บอกว่า
นะแต่ที่แน่ๆมีแคปชั่นแน่นอน
พี่อู๋เอาไปใส่แคปชั่นใน ไอ จีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ นะฮะยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอ่า
อืม
moment ที่แม่แอปมาเจอกับเพื่อนๆแก๊งนนกุลจะเป็นยังไงโอ้โหถ้าเป็นเพื่อนก็เขินเหมือนกัน
เพื่อน เขินกินกินข้าวแล้วก็มองมองไป
เจอพี่แอปอะนึกออกปะเอออ่ะไปดูกันที่สุดหล่ออีกหนึ่งคนนะฮะเขาบอกว่าช่วงนี้เดินสายรับรางวัลเหมือนกันสำหรับคุณไบรท์วชิรวิทย์โอ้โหคนนี้ก็สุดปังอ๋อนี่เขาไป
เออ
เอ็มสเฟียร์ ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้น้องงานเดียวกับน้องนนกุลนั่นแหละ
ใช่นะครับห้างแตกนะอืมสำหรับหนุ่มคนนี้เขาบอกว่างานปังสุดๆเลยสำหรับไบรท์เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนเดียวคว้าไปสามรางวัลนะครับ
โอ้โห
เป็นรางวัลระดับอินเตอร์ด้วยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ เจ สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็คือเป็น เอ็ม ที วี ของฝั่งญี่ปุ่น โหไปรับรางวัล Best Asia Celebrity นะครับ Best Asia
โอ้โหไม่ใช่แค่ในไทยแลนด์แล้วตอนเนี้ยระดับโลก
นี่คือ เออที่สุดแห่งทวีปเอเชียใช่ไหม
ค่ะ
เออประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีรางวัล จี คิว Men of the Year จาก จี คิว Japan Men นี่ก็คือเป็น จี คิว ญี่ปุ่นเลยนะครับมอบรางวัลให้รวมถึงงาน
ค่ะ
The Golden Cane Awards ที่มอบให้กับ
อืม
Entertainer ที่มอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับที่จัดขึ้นที่มาเก๊า แหมผมพูด
โหเขาเรียกว่าเดินสายทั่วโลกเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย
พูดถึงมาเก๊านี่มันจะมาเป็นเพลงตลอดเลยนะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือช่วงนี้เรียกว่า complete สองเด้งด้วยเขาบอกว่าไบรท์เนี่ยกระทบไหล่ไอดอลในดวงใจเดวิดเบคแฮมอ่าอันนี้ผมเห็นรูปอยู่แบบ ใกล้ชิด
นี่คุณสุดปังมากนะ
สนิทสนมอืมดูดิกระทบไหล่จริงๆเนี่ยอันนี้ไหล่เบียดเลยอะนะฟังเสียงหนุ่มไบรท์นะฮะว่าเป็นไงความภาคภูมิใจครั้งนี้ที่ได้เจอเดวิดเบคแฮมครับ
เขิน เออ
<laughs> แทนที่จะพูดถึงรางวัลนะ
เป็นเอ่อ เอ็ม ทีวี Award ครับ
เดวิด
เป็น Best Asian Celebrity ครับอันนั้นก็คือดีใจเพราะว่าเหมือนตอนนี้ผมก็เข้ามาทำงานพยายามจะทำงานในด้านของดนตรีมากขึ้น แล้วก็เป็นรางวัลที่ได้จากเวทีที่เป็นเวทีดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นรางวัลที่แบบดีใจครับ แล้วก็รางวัลที่ สอง ก็จะเป็นเอ่อ Tatler ครับ Tatler นี้เป็น Golden Cane Award Golden Cane Award ก็คือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเป็นรางวัลที่เหมือนเขามอบให้กับ entertainer ที่ที่เหมือนทำผลงานแล้วก็แบบเหมือนให้ความสุขกับผู้คน inspire ผู้คนอะไรเงี้ยแล้วก็รางวัลสุดท้ายเป็นเอ่อ จี คิว ครับ จี คิว Japan เป็น Men of the Year การที่ได้รางวัลมันคือการที่เราที่ผลงานของเราถูกเห็นและถูกได้รับการยอมรับอะครับ ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเขาเห็นงานเราแล้วเนาะถ้าหลังจากนี้เราทำงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยมันก็จะมีคนที่พร้อมที่จะมองเห็นเราแล้วมัน มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่คิดแต่แหละแต่มัน มันมันเป็นงานงานมันเป็นมันมีความเป็น formal มากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเหมือนมีมารยาทกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องเก็บอาการแต่จริงๆมีความสุขมากครับเป็นเป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรครับเป็นเป็นเหมือนหนึ่งในความฝันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ชีวิตนี้ฉันอยากจะทำและดูจะเป็นไปไม่ได้ แต่พอเราได้เจอมันแบบเออมันดีใจจริงๆก็มีแบบที่ได้คุยกันคือไม่ได้คุยเรื่องอะไรคุยกันเรื่องฟุตบอลนี่แหละ
นี่นะจริงๆถ้าปล่อยเสียงไบร์ทจนจบเนี่ยไบร์ทจะพูดถึงความประทับใจที่มีต่อเดวิดเบคแฮมประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ เออมันเป็น
ส่วนรางวัลเนี่ยสามนาที
ไม่ใช่เขาก็ภาคภูมิใจแหละ
แหมแซวเล่นนะ
แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของเขาที่ได้เจอเหมือนไอดอลคนที่เราชอบมากๆ
โหตำนานหมายเลขเจ็ด
สุดยอด
ทีมชาติอังกฤษอ่ะเออ
ค่ะ อ่ะ ไปดูกันต่อที่หนึ่งคอนเสิร์ตที่ทำให้
ครับ
โอ้โห เรียกว่าโตมากับเพลงของเขาทั้งคู่เลยสำหรับกอล์ฟไมค์
bounce เข้ามาทักกันหน่อยสิ
สิครับเออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ก็เป็นหนึ่งคอนเสิร์ตในตำนานเลยนะคะ กับการที่สองคนนี้กลับมาเจอกันบนเวทีเดียวกัน เห็นบอกว่าเป็นตำนานผมรักใสยุคนั้นน่ะ
อ่านี่
ทุกคนต้องตัดตามนะคุณผู้ชม เขากลับมาขึ้น stage ในรอบ สิบสี่ ปีอะกับคอนเสิร์ต Golf Mike Bounce to the Future Concert เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ Thunderdome Stadium เมืองทองธานีนั่นเอง
หูเวทีกว้างใหญ่มากนะ
โอ้ใหญ่มากแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่ไหม
production เกาหลีมาก
จังหวะซูมตะกี้คือกระชากเข้าไป
เออบอกเลยว่า โอ้โห พวกเราสมัย เอ็มน่าจะมัธยมอะตอนที่กอล์ฟไมค์เขาเป็นศิลปิน แล้วก็มีเพลงฮิตในตำนานอย่าง Bounce หรือว่าเพลงช้าที่เป็นแฟนร้องตามกันได้ ตลกดี อย่าเล่นแบบนี้แล้วก็ที่ปรึกษา นี่แล้วก็มีชวนแฟนคลับเนี่ยขึ้นมาจอยบนเวทีด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นก็คือคุณไมค์อะเขาทำให้เวทีลุกเป็นไฟในการโชว์สเต็ปเพลง Money ของคุณลิซ่าแบล็คพิงค์เออแล้วก็มีคุณไมค์เขาถอดทรงถอดเสื้อ
ของลิซ่า อู้ โอ้โห
โชว์ซิกแพคแบบแน่น ๆ ไปเลย นี่โหแล้วแดนเซอร์คือเยอะจัดเต็มมากนะคะ รวมถึงยังมีสองสาวนางเอกในจอด้วยนะคะ คุณเต้ยจรินพร แล้วก็คุณพีคพัทยาค่ะที่เขาเล่นละครอุบัติรักข้ามขอบฟ้า
อืม เฮ้ยเดี๋ยวแล้วคุณพีคนี่ขึ้นไปร้องด้วยไหม
<laughs> ร้อง
ร้องเหรอ
นี่ไง จับไมค์ร้องด้วยกัน
มีปล่อยเสียงไหมอยากฟังมากเลย
<laughs> คุณอาจจะต้องไปหาฟังใน TikTok นะคะก็มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในครั้งนี้ด้วย
อ้าว
แล้วก็ภาพ moment ที่ประทับใจอีกหนึ่งช็อตก็คือ สี่ พี่น้อง คุณแซน
ครับ
คุณแบงค์ คุณก๊อฟ คุณไมค์เข้ามากอดคอร้องกัน ร้องเพลงด้วยกันนะคะ แถมทำเซอร์ไพรส์ birthday คุณไมค์ล่วงหน้าด้วยค่ะ โดยมีลูกชายสุดที่รัก อย่างน้องแม็กซ์เวลล์ขึ้นมาเป่าเค้กร่วมกับคุณพ่อด้วย นี่จริงๆเขาเป็นศิลปินทั้ง สี่ คนเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นก็จะเป็นแซนแบงค์แล้วก็กอล์ฟไมค์วันนี้ก็มารวมกันแบบพี่น้อง สี่ คนอยู่ด้วยกันนะคะจริงบ้านเขามีน้องสาวอยู่คนหนึ่งหญิง
อืม
ก็คือเพื่อนของเอม แต่ว่าน่าจะอยู่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศ ก็เลยเป็นภาพความประทับใจที่น้องแม็กซ์เวลล์ขึ้นไปด้วยเนาะน่ารักเนาะ
ครับเป็นโมเมนต์อบอุ่นนะนะเจอเหมือนแบบเออ
โอ้มันก็เหมือน
เขาเรียกอะไรคุณลุงคุณอาอย่างเงี้ยเหรอในอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบปกติเจอกันแต่ในบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ เออ
อันนี้เจอบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วใหญ่มาก
แล้วเชื่อว่าแฟนคลับเองก็ได้นึกถึง moment สมัยเราเด็ก ๆ เหมือนกันว่าไอ้เพลงที่ปรึกษาเนี่ย เราเคยให้ร้องให้ใคร
เราเคยส่งให้ใครดีกว่า
เราเออเราเคยแบบมีเขาคนนั้นอยู่ในเพลงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตดีๆที่มาฝากกันค่ะ
ครับผม อ่ะไปดูกันต่อนะฮะกับการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์
โอ้คำนี้หลังๆได้ยินตลอดเลย
โอ้ ถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์คุณนึกถึงอะไรข้าวเหนียวมะม่วง
ซอฟต์พาวเวอร์น้องมิลิข้าวเหนียวมะม่วงอืม
ใช่ไหมเออจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันถูกแบบสอดแทรกแบบไม่ tie-in มากเกินไปเงี้ยเหรอในการ
อืม
ผลักดันให้เป็นกระแส
แต่มัน
อย่างเช่นคอนเทนต์วายไทยเงี้ย
อ่า
อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะฮะของวงการบันเทิงไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซีรีส์วาย เมื่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทยนะฮะหรือว่า
โอ้โห
ที บี แอล วาย
เออ
ที่ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะฮะรวมถึงศิลปินนักแสดงผู้ผลิตคอนเทนต์วายที่มาร่วมงานกันเพียบเลยนะครับโดยการจัดตั้งสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทยในครั้งนี้มีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการผู้ผลิตคอนเทนต์วายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าหนังรวมถึงนิยายแล้วก็สื่อใหม่ด้วยนะครับให้ทัดเทียมมาตรฐานสากลนะแถมยังเป็นองค์กรตัวแทนเพื่อประสานงานเจรจากับภาครัฐในการสนับสนุนผู้ประกอบการผู้ผลิตคอนเทนต์
อืม
Boy Love Girl Love อะไรแบบนี้นะครับให้ออกตลาดต่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าซีรีส์วายหลายๆคู่พระ
ค่ะ
พระเอกกับนายเอกใช่ไหมเออหรือว่าอาจจะเป็นคู่หญิงหญิงแบบนี้แฟนคลับต่างประเทศเขาเยอะมากโดยเฉพาะแม่จีนนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ อืม
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของอุตสาหกรรมซีรีส์วายหนังวายเลยทีเดียวครับ
ทุกท่านก็มีประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้มาแล้วเราก็เล็งเห็นและวงการซีรีส์วายมีดีและก็มีปัญหาอีกเยอะแยะ ยังแก้กันไม่ค่อยได้นะครับเราก็เลยรวมตัวเพื่อจะทำสมาคมนี้ให้สื่อไปถึงทางรัฐบาล หลายกลุ่มที่อยากจะทำซีรีส์อยากจะทำงานนี้ขึ้นมา พอทำไปแล้วอาจจะไม่มีประสบการณ์เลยไปไม่ถึงทีมงานก็ไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงหรือค่าใช้จ่าย นักแสดงก็ไม่ได้ เราก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลางให้นะครับ รับฟังแล้วก็ส่งต่อ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนิ่งนอนนะครับ แต่ว่าเป็น process ที่ยากเหมือนกัน ถ้าเราไปในฐานะสมาคมเนี่ยเหมือนกับเราเป็นตัวกลางให้
อืม ก็เรียกว่าจะสร้างรายได้มหาศาลเลยให้กับบ้านเรา
ใช่
ถ้าเราก็ผลักดันถูกต้องนะ รวมถึงเรื่องของสมรสเท่าเทียมด้วย
ครับ อ่ะถูกต้อง
ไม่ใช่แค่วงการบันเทิง
ครับผม
อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าฮะติดตามข่าวของ Baby Monster หน่อยวงนี้น่าจับตามองมากๆนะครับล่าสุดนี่เห็นว่ายอดวิวทะลุ
อืม
หกสิบ ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้าเจอกัน
ไม่ใช่
มาอยู่กันต่อนะฮะในช่วงที่สองกับรายการ Pop News Daily ของเราเมื่อกี้โหหลังไมค์ของเรานี่ก็เดือดเหมือนกันนะ
ค่ะ
<laughs> กับอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะคือจุดเริ่มต้นมาไงนะ
อืม มันมาจาก X ละกัน คือ X ก็คือ Twitter พูดถึงเรื่องของแบบดาราท่านหนึ่ง
อ่า
แล้วมันก็เหมือนลิงก์กันไปเรื่อยๆ จนเรื่องราวมันไปจบที่คุณกิต Three Man Down เจ้าของเพลงฝนตกไหม
ครับ อ่า
อืม
เพลงดังเลยนะครับคือจริงๆแล้วเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีที่มาในช่วงโควิดนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก Three Man Down อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกวงหนึ่ง Tilly Birds ที่มาพร้อมๆกันล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นประเด็นเนื่องจากว่ามีคลิปบางช่วงที่คุณกิตเนี่ยเขาเคยไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับเมื่อปี
Tilly Birds ค่ะ
สอง ห้าหกสี่ ช่วงโควิดแหละ
อืม
ช่วงนั้นก็คือแบบไปเจอแฟนๆไม่ได้ก็นั่งไลฟ์พูดคุยกัน ปรากฏก็มี ชาวเน็ตที่เข้ามาป่วนในคลิปทำนองว่าเหมือนแบบเออ
ใครอยู่ข้างหลังแกล้งแกล้ง
เออ คุณกิตก็เลยตอบกลับไปบอกว่าอย่าคิดแกล้งเขานะเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอเขาเอาคืนหนักกว่าแล้วก็เล่าถึงวีรกรรมตัวเองก็คือเหมือนแบบเขาก็เล่าเองนะฮะว่าเมื่อก่อนเขาก็แสบแหละเป็นเด็กหลังห้องไม่เคยตั้งใจเรียนแกล้งเพื่อนถึงขั้นแบบมีการเอาอะไร
เออ จุดไฟเผาหลังเพื่อนก็ทำมาแล้ว
เออเอายางลบปาหลังเพื่อนอะไรแบบนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ
อืม
feel แบบเฮ้ยอย่ามีเรื่องกับกูประมาณนี้
แต่อันเนี้ยพี่อู๋ไม่ควรเรียกว่าแสบอันเนี้ยถ้าทำแบบเนี้ยคือนิสัยไม่ดี สมัยเรียนนะคือคือเด็กแสบมันคนละอย่างกัน
อ่ะเหรอ อ่า โอเค
เออ
อาจจะมีเส้นบางๆกั้นผ่าน ประมาณนั้นแถมเวลาตนแกล้งเพื่อนเนี่ยนะในวง Three Man Down เนี่ยก็คือเพื่อนไม่เคยแกล้งกลับเลยนะก็คือรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงอ่าประมาณนี้แต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษยาวเหยียดนะฮะยอมรับว่าเมื่อได้มีการนั่งคิดทบทวนตัวเองก็รู้ว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ร้ายแรงมากตัวเองควรมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆกับความผิดดังกล่าวแล้วก็พร้อมรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองนะครับแล้วก็ขอโทษต่อต้นสังกัดด้วยเพื่อนร่วมวงแล้วก็คนใกล้ชิดตลอดจนแฟนเพลงทุกคนอันนี้คือสิ่งที่คุณกิตเขาออกมาโพสต์
โหดโหดเออ อืม แต่นี่เข้าใจหลายๆฝ่ายเหมือนกันนะคือสมัยเด็กอะมันก็มีความทรงจำหรือวีรกรรมบางอย่างที่เราเองทำไปโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังแต่ ที่มันเป็นประเด็นเพราะวันที่คุณกิตเขาเล่าอะ
ครับ
เขาโตแล้ว
อ่า
และเขาเล่าด้วยความภาคภูมิใจ
ก็คือย้อนมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเองใช่ไหมเรื่องที่เกิด
สองปีเอง ยังเล่าด้วยความแบบพราวว่าเราเก่งแบบนั้นแบบนี้คนก็เลยมองว่าเอ๊ะคุณเพิ่งมาคิดได้วันที่ทัวร์ลงใช่ไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เพราะเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งไอคอนที่เด็กยุคใหม่ทำตามอ่ะเห็นเขาเป็นไอดอลฉะนั้นก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะมันก็คือการบูลลี่อ่ะ
อืม อ๋อ อืม
มันคือสิ่งที่เราพยายามรณรงค์กันนั่นแหละ
มันคือการกลั่นแกล้งผู้อื่นประมาณนั้น้เนาะ
ได มันสร้างบาดแผลให้กับคนคนหนึ่งไม่ว่าจะผ่านมาสิบปีหรือยี่สิบปีนะคะเหมือนในเรื่อง
ครับ
Glory จำได้ไหมซีรีส์ Netflix
อ๋อเรื่องของการเอาคืนแต่ตอนนี้ต้องสวีทโฮม
เอออะไรแบบนั้น โอเคมาสองนาทีสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมมาดูสถิติใหม่นะคะสำหรับ
ครับ
Baby Monster นั่นเองเพราะว่าพวกเธอค่ะก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ตัวแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนนะคะตามเวลาของเกาหลีใต้ใช้เวลาโอ้โหสี่วัน แปด ชั่วโมงค่ะในการบรรลุเป้าหมายทำให้ Batter Up นะคะกลายเป็นมิวสิกวิดีโอเปิดตัวของกลุ่มศิลปิน K-pop ที่มียอดทะลุ ห้าสิบ ล้านวิวเร็วที่สุดนี่แล้วก็ทำลายสถิติของเพลง Black Mamba ของ aespa ไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่ง aespa ทำสถิติไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ใช้เวลาประมาณ ห้า วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเพราะว่าเคลมได้มีสองคนที่เป็นชาวไทย
ครับ อืม
น้องชิคิต้าแล้วก็น้องพาริตานั่นเอง
เป็นไงน้องเอ็มดูแล้ว
น่ารักเท่ และตอนนี้
หกหกล้านแล้วเหรอ
โปรดิวเซอร์แจ้งว่า หกสิบหก ล้านแล้ว คืออีกแป๊บเดียวร้อยแน่ๆ
อืม ใช่
มาแน่แล้วเพลงพวกเธอก็ติดหูมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเลือกเมนกันไปก่อน แต่ว่าเราก็ยังคงอยู่กับเมนคนไทยของเราสองคน
ลิซ่า
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เราอยู่กับ Baby Monster นี่ก็คือชิคิต้ากับพริตา
อ๋อ
แต่ที่บอกว่าอย่าไปกดดัน
ครับ
อย่าไป compare เนาะเปรียบเทียบ
อ่า มัน มันคงจะมีการเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละเพราะว่าอ่าด้วยความที่
อืม
วาย จี อ่ะ
ค่ายเดียวกัน
กับ Blackpink ใช่ไหม
จ้า
อ่าทีนี้เขาก็จับตามองนะฮะในระหว่างที่สี่สาว Blackpink เนี่ยเรื่องของสัญญากับค่ายนี่ยังไง
ใช
ปรากฏว่าก็มีวงรุ่นน้องเดบิวต์ปล่อยซิงเกิลอันนี้คือถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของ
่ อืม
Baby Monster ด้วยใช่ไหม
อย่างเป็นทางการใช่นะคะยังไงก็
อ่าเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าซิงเกิลเดบิวต์
อืมไปปั่นวิวกันได้ถึง
นะครับ
หนึ่งร้อย ล้านวิวไวๆนะคะ วันนี้ครบถ้วน
อืม
เดี๋ยวเอ็มอูลาไปก่อนเจอกับ
ใช่
Pop News Daily ได้ใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทักฉันสักคำไม่เคยแค่เพียงฉันมองตาไม่เลย